สวัสดีค่ะ อั้ม กิตติคุณนะคะ วันนี้นะคะ อั้มมาที่ งานแสดงโชว์สินค้านะคะ สัตว์เลี้ยงนะคะ หลากหลายชนิดเลยนะคะ อั้มเห็นนะคะในงานนะคะมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ ก็มีนกอย่างนี้นะคะ มีสัตว์เลี้ยงต่างๆ พวกแมว ก็มีนะคะ ก็ท่านใดนะคะ ชอบด้านของสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ลองมาเดินดูชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรน่ารักน่ารักอยู่ในงานนะคะ แล้วก็มีนกนะคะ ตัวใหญ่มากเห็นไหมคะ ก็จะมีนกฮูกนะคะ นกฮูกตาโตนะคะ ก็มายืนนะคะ โชว์ด้วยความสวยงามนะคะ หันซ้ายแลขวานะคะ มองดูแบบงงๆนะคะว่ามีผู้คนนะคะมากมายนะคะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเหมือนเป็น นกอินทรีไหมคะ ทุกท่านก็ดูเอานะคะ นกอินทรีก็งงว่ามนุษย์นี่นา ก็งงๆนะคะ ยืนดูด้วยงงๆนะคะ ก็มีอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ นี่คือก็ เป็นบรรยากาศนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ นกแก้วจิ๋วนะคะ ก็มีนะคะ อันนี้ก็เหมือนกิ้งก่าเลยนะคะ ก็มองดูแบบ ชื่อเบียร์ดากอนนะคะ เบียร์ดากอนเนาะ ก็มองดูแบบ ผู้คนนะคะ แบบงงๆนะคะ อยู่ในตู้นะคะ ตัวเล็กตัวน้อยก็มีนะคะ วันนี้ผู้คนก็มาแบบหลากหลายเลยนะคะ เพราะว่าก็มาดูชมสัตว์เลี้ยงที่ไม่เคยเจอนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะนำบุตรหลานนะคะ มาเที่ยวดูชมได้นะคะ เต่าก็มีนะคะ เต่าก็จะมีแบบหลากหลายสายพันธุ์นะคะในงาน ก็จะบอกว่าหนูคือเต่าค่ะ อั้มเองก็มาดูชมก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ ก็นะ เต่าน้อยก็กินนะคะ กินอาหารนะคะ ก็แบบงงๆนะคะ เจอผู้คน มาดูชมเยอะแยะเลยนะคะในงาน มีเต่านะคะ อยู่ในตู้หลากหลายหลายตัวเลยนะคะ ที่เขาก็เอามานะคะ เอามาแสดงให้เราได้ดูชมนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าเด็กๆมาดูชมก็จะชอบนะคะ ส่วนก็ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ ก็อยากจะพา ให้ทุกท่านนะคะ ได้เห็นนะคะว่ามีสัตว์เลี้ยงนะคะหลากหลายชนิดเลยนะคะ มีตุ๊กแกด้วยนะคะ ตุ๊กแกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ ก็จะแบบตาก็เหมือนจะง่วงนะคะ ตุ๊กแกของเรานะคะ ก็ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็อ้ำขอให้ทุกๆท่านนะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ กับการดูชมแบบเพลิดเพลินนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ อ้ำก็จะ ขอกราบลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า คลิปต่อไปนะคะ อ้ำจะ นำพาทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวดูชมอะไรนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูชมแบบเพลิดเพลินนะคะ อ้ำก็เอามาฝากเนาะเล็กๆน้อยๆ พอดีว่ามาเดินแล้วก็มาเจออยู่ในงานนะคะ ก็ขอทุกท่านเพลิดเพลินกับการดูชมนะคะ อ้ำก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมายนะคะ ก็คือขอบคุณพระคุณมากๆนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆค่ะ บ๊ายบาย